สวัสดีครับ พบพ้อกับอู่รุ่งรวินนะครับกำลังสิลากสาลี่พ่วง ไปส่งอำเภอกุดรังครับ จังหวัดมหาสารคามครับ คันนี้สเปค 3 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่เมตร 75 ราวบนถอดได้นะครับ เปิดได้ 3 ด้านนะครับ ตัวนี้ใส่กับคูโบต้า 36 แรงนะครับของลูกค้านะครับ การสับคอดามคอนะครับ ดามด้วยเหล็ก 9 มิลนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ดามบางนะครับ ใส่เหล็กหนานะครับ ช่วงคอช่วงหยังเขาพับให้นะครับ การสับคอนะครับ สอดในนะครับ สอดในแล้วก็เชื่อมพร้อมครับผม ด้วยระบบงานของ CO2 นะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ การเชื่อมสวยงามนะครับ ทุกแผลทุกจุดครับ ด้านล่างก็ดามหมดนะครับ ดามรอบเลยนะครับ ครับขาตั้งก็เป็นขาตั้งเกียวปรับนะครับ แถมให้ลูกค้านะครับ มีบันไดหน้า ตัวนี้บรรทุกได้ 3 ตัน 2 ตันกว่า 3 ตันนะครับ พอดีครับรถน้อยนะครับ ด้านท้ายก็ประมาณเก่าครับผม สีสันเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ นี่ครับปิดขึ้นก็สิประมาณนี้นะครับ กระทะเป็นขอบ15นะครับ กระทะป้ายแดงนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ครับ สภาพสวยงามนะครับ ใส่ได้โดนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้นะครับ อู่รุ่งรวินยินดีรับใช้นะครับผม เพราะว่าจะเป็นสาลี่พ่วง กระบะปลูกมัน ผานขุดมันนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ